ใครจะท่วมใครจะรอดเจาะลึกในคลิปนี้แบบไม่ใส่สีตีไข่ไล่ตามโมเดลกันแบบชัดๆค่ะสำหรับในวันนี้จนถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ห้าถึงเจ็ด กรกฎาคม ภาคเหนือตอนบน อีสานตอนบน รวมถึงภาคตะวันออกให้ระมัดระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก เนื่องจากร่องมรสุมยังคงพาดผ่านอยู่ ซึ่งฝนในช่วง ห้าถึงเจ็ด กรกฎาคมนี้มาจากมรสุมมีกำลังแรงขึ้นด้วยนั่นเองค่ะจังหวัดพื้นที่เสี่ยงภัยค่ะ ตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ได้แก่เชียงราย พะเยา น่าน หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ให้ระมัดระวังฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วง ห้าถึงเจ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะการกระจายตัวของฝนยังคงมีต่อเนื่องโดยเฉพาะในภาคเหนือตอนบน ภาคอีสานตอนบน และภาคตะวันออก ส่วนอีสานตอนล่าง ภาคกลาง กรุงเทพปริมณฑล ภาคตะวันออกค่ะ ยังคงมีฝนตกในบางพื้นที่ การกระจายตัวยังคงไม่สม่ำเสมอค่ะ มีทั้งขึ้นและลงค่ะพื้นที่ที่ต้องระวังฝนตกหนักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือตอนบนอย่างที่แจ้งไปค่ะในจังหวัดตาก แม่ฮ่องสอน เชียงราย เชียงใหม่ พะเยา น่าน แล้วก็ที่ภาคอีสานตอนบนค่ะ ให้ระวังฝนตกหนักจังหวัดเลย จังหวัดหนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม อุบลราชธานีค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้ร่องมรสุมนั่นเอง ซึ่งยังคงมีความเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเนื่องจากช่วงที่ผ่านมานะคะ ในบริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนั้น มีฝนตกต่อเนื่องทำให้ดินนั้นมีความอิ่มตัวอุ้มน้ำไว้นะคะ แม้ว่าปริมาณฝนตกลงมาระดับปานกลางเล็กน้อย ก็เกิดการท่วมขังและน้ำป่าไหลหลากได้นะคะซึ่งเป็นปรากฏการณ์ปกติในช่วงฤดูฝน ซึ่งในบางพื้นที่ก็จะมีฝนมากฝนน้อยนะคะ เนื่องจากร่องมรสุมมีความสวิงขึ้นลงนั่นเอง บริเวณใดที่อยู่ระหว่างร่องมรสุมนะคะ ตอนนี้ร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณทางภาคเหนือตอนบนแล้วก็อีสานตอนบนนั่นเอง ก็จะมีความเสี่ยงในการเจอฝนมากกว่าเพื่อนนั่นเองค่ะ บวกกับมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมนะคะ เบาและแรงสลับกันไป ส่วนภาคใต้อันดามันระนองพังงาภูเก็ตนะคะ แล้วก็ภาคตะวันออกด้านรับมรสุมจังหวัดตราดนะคะ จันทบุรีจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นต้องเฝ้าระวังนะคะ แล้วก็มาติดตามข้อมูลพายุนะคะ หมุนเขตร้อนนะคะ ตอนนี้พัฒนาเป็นพายุโซนร้อนในระดับต่อไปนะคะ ที่เคลื่อนตัวจากทะเลจีนใต้ ก็มีอิทธิพลนะคะทำให้มรสุมทางบ้านเรานะคะ มีกำลังแรงขึ้นนั่นเอง ก็ให้ระวังฝั่งทางด้านรับมรสุมด้วยนั่นเองค่ะ แต่ในช่วงต่อไปค่ะ ช่วงวันที่ เจ็ดถึงแปด กรกฎาคมค่ะ ฝนลดลงแต่ยังคงต้องเฝ้าระวังนะคะ พื้นที่ที่มีฝนสะสมนั่นเองค่ะ และวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด นะคะ เก้า สิบ สิบเอ็ด เป็นช่วงเข้าพรรษาพอดี จะมีฝนเพิ่มขึ้นอีกรอบนั่นเองค่ะ เนื่องจากร่องมรสุมกลับมาพาดผ่านอีกรอบค่ะ มาติดตามข้อมูลพายุในทะเลจีนใต้ พายุมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้น ประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ พายุลูกนี้จะ ไปทางทิศไต้หวันนั่นเองนะคะประเทศไต้หวันซึ่งอิทธิพลพายุลูกนี้จะดึงมรสุมให้มีกำลังแรงขึ้นในบ้านเรานั่นเองนะคะตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่หนึ่งค่ะเรื่องพายุดิเปรสชันในทะเลจีนใต้พายุจะเคลื่อนตัวไปทางไต้หวันในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า กรกฎาคมนะคะ เจ็ดถึงเก้า กรกฎาคมพายุจะพัดไปทางไต้หวันนะคะพายุนี้จะเพิ่มระดับนะคะเป็นพายุดิเปรสชันและมีแนวโน้มจะพัฒนาเป็นพายุโซนร้อนเร็วๆนี้นั่นเองค่ะ สำหรับพยากรณ์อากาศในช่วงนี้นะคะไล่ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมค่ะในพื้นที่ของภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ แปดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักในบางแห่งค่ะส่วนมากจะเป็นตอนบนของภาคเหนือนะคะบริเวณฝั่งตะวันออกจังหวัดเชียงรายน่านพะเยานะคะแพร่พะเยานั่นเองแล้วก็ในส่วนของภาคอีสานค่ะในช่วงวันที่ ห้า ถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมค่ะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบถึงแปดสิบ ซึ่งจะเน้นในส่วนของตอนบนของภาคอีสานค่ะส่วนพื้นที่อื่นนะคะก็ยังคงมีฝนได้เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางแต่บริเวณในส่วนของภาคเหนือตอนบนแล้วก็อีสานตอนบนมีน้ำอิ่มตัวแล้วก็ให้ระวังนะคะฝนตกมาลงมานะคะปานกลางก็เกิดน้ำท่วมขังได้นั่นเองค่ะสำหรับภาคกลางค่ะในช่วงนี้นะคะจนถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ เจ็ดสิบนะคะมีฝนตกหนักในบางแห่งค่ะกรุงเทพและปริมณฑลค่ะก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ เจ็ดสิบค่ะมีฝนตกหนักในบางแห่งเช่นกันภาคตะวันออกก็ต้องเฝ้าระวังนะคะในช่วงนี้จนถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบค่ะมีฝนตกหนักแทบจะทั่วทั้งภาคเลยทีเดียวค่ะไปดูต่อที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะในช่วงนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ค่ะคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรสำหรับภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะในช่วงนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบถึงสี่สิบค่ะคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะคะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะย้ำกันอีกครั้งค่ะในช่วงวันนี้จนถึงวันที่เจ็ดกรกฎาคมค่ะพื้นที่ต้องเฝ้าระวังภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนะคะภาคเหนือฝั่งตะวันออกนะคะภาคเหนือตอนบนนั่นเองแล้วก็ภาคตะวันออกด้วยให้เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนตกสะสมนะคะเพราะว่าดินอิ่มน้ำนะคะดินอุ้มน้ำไว้เยอะฝนตกลงมาปานกลางก็ท่วมได้และระวังนะคะน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มกันด้วยค่ะสำหรับท่านใดชื่นชอบคลิปของเราฝากท่านกดเม้นต์กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตของเรานั่นเองสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าอัปเดตทันเหตุการณ์ที่จุ๊ดจูพยากรณ์ค่ะ